วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม เป็นวันคริสต์มาสอีกหนึ่งเทศกาลเฉลิมฉลองที่สำคัญของชาวคริสต์เพื่อเฉลิมฉลองวันประสูติของพระเยซู ซึ่งในวันนี้ค่ะทางฝ่ายวิชาการและคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนอนุบาลสมุทรสาคร จึงได้จัดกิจกรรมวันคริสต์มาสขึ้น โดยมีนายวุฒิชัย สุริยสุนทร ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสมุทรสาคร เป็นประธานเปิดกิจกรรม พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการ คณะผู้บริหาร นักเรียน และผู้ปกครองเข้าร่วมค่ะซึ่งหลังจากเปิดงานแล้วจึงเป็นการมอบรางวัลกิจกรรมการแข่งขันประเภทต่างๆ ทั้งการต่อจิ๊กซอว์ วาดภาพระบายสีด้วยโปรแกรมเพนท์ แข่งขันร้องเพลงภาษาอังกฤษ ถอดรหัสคำภาษาอังกฤษ ออกแบบบัตรอวยพรวันคริสต์มาสด้วยโปรแกรมเพนท์และแคนวา เปิดพจนานุกรมภาษาอังกฤษ และการแข่งขันสะกดคำภาษาอังกฤษค่ะ หลังจากนั้นจึงเป็นการแสดงละครตอนกำเนิดพระเยซู ซึ่งนักเรียนผู้แสดงนั้นจะใช้ภาษาอังกฤษทั้งหมด ต่อด้วยการแสดงจากนักเรียนผู้ชนะเลิศในการประกวดขับร้องเพลงสากล ปิดท้ายด้วยการโชว์เต้นที่ทั้งน่ารักและสนุกกันทั้งโรงเรียน รวมทั้งยังมีการออกบูธขนมอาหารงานประดิษฐ์ด้วยค่ะ โดยกิจกรรมวันคริสต์มาสของโรงเรียนอนุบาลสมุทรสาครจัดขึ้นทุกปี และได้เชิญชวนให้เด็กนักเรียนบุคลากร แต่งกายด้วยโทนสีคริสต์มาส เขียว แดง ขาว ซึ่งจะเห็นได้ว่าเด็กๆได้แต่งตัวกันมาอย่างน่ารักสดใส วันนี้จึงเหมือนวันที่นักเรียนจะได้สนุก ได้ฉลองวันคริสต์มาสและปีใหม่กับเพื่อนๆและคุณครู หลังจากผ่านการสอบกลางภาค และเตรียมหยุดเรียนในวันขึ้นปีใหม่ที่จะถึงนี้ค่ะ
สนับสนุนโดย เรียนมวยไทยกับครูหนึ่ง ดีกรีแชมป์โลกที่ เอ็น ที ทู บี มวยไทย Academy ชั้น สี่ นภุพลาซ่า